พบกับรายการ International Newsroom เป็นประจำนะคะ ในเวลาหลัง 2 ทุ่มแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามไฮไลท์กันค่ะ รัฐสภาสกอตแลนด์นะคะก็ได้ลงมติอย่างท่วมท้นค่ะคัดค้านการออกจากสหภาพยุโรปของอังกฤษ แม้ว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ แต่ก็มีการคาดการณ์กันว่าสกอตแลนด์นั้นก็เล็งที่จะจัดทำประชามติเพื่อขอออกจากสหราชอาณาจักรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปดูกันที่จีนกันบ้างนะคะ ตอนนี้รัฐบาลจีนก็ได้มีการตั้งเป้าที่จะเพิ่มตำแหน่งงานใหม่ประมาณ 50 ล้านตำแหน่งภายในปี 2020 ค่ะ เพื่อลดอัตราการว่างงานให้เหลือต่ำกว่า 5% ต่อปี อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือที่บังกลาเทศค่ะ ตอนนี้ชาวมุสลิมโรฮิงญาที่ลี้ภัยอยู่ที่นั่น ก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลบังกลาเทศรวมทั้งสหประชาชาตินะคะ ช่วยสนับสนุนด้านการศึกษาค่ะ เพราะว่าพวกเขามองว่าการศึกษานั้นจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ International Newsroom เชื่อมไทยเชื่อมโลกไปกับเราสองคน ดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ
ค่ะและดิฉันพินทุออนอุทัยวันนะคะเรื่องแรกในวันนี้ไปดูประเด็นร้อนของเรากันก่อนนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของชาวมุสลิมโรฮิงญาที่ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศบังคลาเทศนะคะตอนนี้พวกเขาออกมาเรียกร้องนะคะให้รัฐบาลและสหประชาชาติให้การสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาให้มากขึ้นค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้มีการพึ่งพาผู้ใหญ่นะคะที่พอจะมีความรู้มาสอนหนังสือแต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณทศพลชัยสำริดผลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ค่ายผู้ลี้ภัยชั่วคราวในเมืองคอกบาซาของบังกลาเทศ เด็กๆกำลังออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างขมักเขม้น ชาวมุสลิมโรฮิงญาที่เป็นผู้ใหญ่และพอมีความรู้จะอาสาสอนภาษาเบงกาลีและภาษาอังกฤษให้เด็กๆ ครูอาสาบางคนอาศัยที่ค่ายมา 2-3 ปีแล้ว แต่ก็มีไม่น้อยที่เพิ่งลี้ภัยเข้ามาจากสถานการณ์ความไม่สงบในพม่า ทั้งนี้ผู้ลี้ภัยต่างต้องการความสนับสนุนด้านการศึกษาที่มากกว่านี้ โดยร้องขอความช่วยเหลือไปถึงสหประชาชาติและบังกลาเทศ
আমরা এখানে শিক্ষার সুযোগ সুবিধা পাইছি না, কারণ এখানে আমরা রেজিস্টার মানে এখন আমরা সবাই মিয়ানমার জাতি, তাহলে আমাদের এখানে কোনো মানে সুযোগ সুবিধা নাই। আমরা কোনো এক কষ্টের বিনিময়ে এখানে লেখাপড়া করছি। এখানে সির্ফ মানে ক্লাস 4 পর্যন্ত লেখাপড়া করা যায়, তারপর করা যায় না। সেটা আমরা মানে যেন আমরা সরকার বা ইউএন যত সংস্থা হোক তারা যেন আমাদের শিক্ষার জন্য আগ্রহী করে, সেটা আমার অনুগ্রহ।
আহ্বান রইল ইন্টারন্যাশনাল এবং বাংলাদেশ সরকারকে, শরণার্থী হিসেবে তো পড়ালেখা করা যায়, আমরা বিভিন্ন দেশে দেখতে পারি যে শরণার্থী পরিচয় নিয়ে পড়ালেখা করার সুযোগ থাকে। যদি আমি আজকে পড়ালেখা করতে পারি তাহলে দেখবেন আমরা পৃথিবীর যেখানে যাই না কেন একটা মানব সম্পদ হিসেবে সে দেশে আমরা অর্থনীতিতে, সামাজিক জীবনে, রাজনৈতিক জীবনে আমরা ভূমিকা পালন করি।
ชาวมุสลิมโรฮิงญาเกือบ 69,000 คนลี้ภัยออกมาจากพม่าไปยังบังกลาเทศ นับแต่กองทัพพม่าดำเนินมาตรการตอบโต้เหตุโจมตีด่านประจำการของทหารเมื่อ 4 เดือนที่แล้ว ทั้งนี้ชาวโรฮิงญาในพม่าเผชิญการกดขี่แบ่งแยกอย่างหนักมาหลายชั่วอายุคนแล้ว เพราะรัฐบาลและชาวพม่าไม่ยอมรับพวกเขาเป็นพลเรือน มองว่าเป็นผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายจากบังกลาเทศเท่านั้น จึงลิดรอนสิทธิของชาวโรฮิงญาอย่างมาก สถิติพบว่ามีชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่ในรัฐยะไข่ของพม่ามากกว่า 1,100,000 คน แต่ทางการพม่าจำกัดการเคลื่อนไหวและการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆอย่างเคร่งครัด อันที่จริงก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์ความรุนแรงระลอกใหม่นั้น มีชาวโรฮิงญามากกว่า 200,000 คน อาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยต่างๆในบังกลาเทศแล้ว ทศพล ชัยสำริดผล ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
ค่ะก็ถือว่าน่าเห็นใจนะคะแล้วก็เรียกร้องในสิ่งที่สมควรเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าการศึกษานั้นถือว่าเป็นรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนะคะจากเรื่องของโรฮิงญาค่ะตอนนี้มาดูที่เรื่องของจีนกันบ้างค่ะรัฐบาลจีนนั้นก็ตั้งเป้านะคะที่จะเพิ่มตำแหน่งงานให้ได้ประมาณ50ล้านตำแหน่งภายในปี
ค่ะ
2020 ค่ะเพื่อลดจำนวนผู้ว่างงานในประเทศให้ต่ำกว่า 5% ต่อปี สภาแห่งรัฐของจีนนะคะก็เปิดเผยแนวทางแก้ปัญหาคนว่างงานในประเทศให้เหลือต่ำกว่าร้อยละ 5 ต่อปีค่ะโดยรัฐจะช่วยเพิ่มตำแหน่งงานอีก 50 ล้านตำแหน่งภายในปี 2020 ทั้งนี้นะคะรัฐก็จะเน้นช่วยเหลือกลุ่มนักศึกษาและผู้ที่ตกงานโดยการยื่นข้อเสนอลดภาษีแล้วก็ให้ส่วนลดค่าเล่าเรียนสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะไปทำงานในพื้นที่ห่างไกลนอกเมืองหลังจากที่เรียนจบค่ะนอกจากนี้รัฐบาลกลางก็จะเตรียมจัดตั้งโครงการพิเศษช่วยผ่อนคลายพื้นที่ซึ่งมีทรัพยากรบุคคลอยู่มากโดยการยกย้ายแรงงานที่ถูกปลดนะคะไปทำงานในอุตสาหกรรมเกิดใหม่ สำหรับสาเหตุสำคัญที่ทำให้รัฐบาลต้องหันมาผลักดันนโยบายนี้ก็เป็นเพราะว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คาดการณ์ว่าจะมีชาวจีนประมาณ 1,800,000 คนถูกปลดออกจากตำแหน่งงานต่างๆในอุตสาหกรรมถ่านหินแล้วก็แร่เหล็กของจีนค่ะ อย่างไรก็ตามคณะกรรมการการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติก็เปิดเผยว่าในแต่ละปีมีนักศึกษาจบใหม่ในประเทศจีนจำนวนมากถึง 8 ล้านคนแล้วก็มีคนว่างงานอีกประมาณ 1 ล้านตำแหน่งนะคะนโยบายดังกล่าวจึงเป็นงานที่ท้าทายอย่างมากในทางปฏิบัติโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจขาลงเช่นนี้ค่ะ ถ้าหากถามถึงความเป็นไปได้นะคะ ทางคณะทำงานก็แสดงตัวเลขประชาชนที่เกษียณตั้งแต่ช่วงปี 2016 ถึง 2020 นะคะ สรุปแล้วจะมีประมาณ 4,800,000 คนต่อปี แล้วก็ยังรวมถึงตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่จะมาพร้อมกับอุตสาหกรรมเกิดใหม่ในจีนอีกเป็นจำนวนมากได้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามันมีความเป็นไปได้นะคะ ที่รัฐบาลจีนนั้นจะทำได้ตามเป้าค่ะ ทั้งนี้ Boston Consulting Group นะคะก็มีการประเมินว่าภายในปีคศ 2035 จีนจะมีรายได้จากอุตสาหกรรมดิจิทัลสูงถึง 16 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 560 ล้านล้านบาท แล้วก็จะมีศักยภาพจ้างงานได้ถึง 411 ล้านอัตรา ก็ถือว่ามากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้จีนก็หันไปทางอุตสาหกรรมดิจิทัลค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ
ค่ะจากจีนนะคะไปกันที่สหรัฐกันบ้างต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะจากหลายนโยบายนะคะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะโดยเฉพาะนโยบายห้ามชาวมุสลิมจาก7 ประเทศเดินทางเข้าสหรัฐด้วยนะคะแต่ว่าตัดภาพไปค่ะที่อดีตประธานาธิบดีอย่างนายบารักโอบามานะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพักผ่อนอย่างสนุกสนานทีเดียวหลังจากพ้นตำแหน่งประธานาธิบดีไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณทศพลชัยสำริดผลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาโบกมือลาแล้วบินจากไปด้วยเฮลิคอปเตอร์ มาเห็นข่าวทีก็กำลังสนุกกับการเล่นไคท์เซิร์ฟเสียแล้ว แถมไปเล่นไกลถึงหมู่เกาะเวอร์จินเสียด้วย ยิ้มอย่างเป็นสุขจนชาวเน็ตถึงกับบอกว่านายโอบามาดูหนุ่มขึ้นมากเลย ดูเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์สุดวิเศษ หรือให้ลองเทียบหน้าตานายโอบามาตอนนี้กับนายทรัมป์รวมถึงว่าทำไมนายโอบามาถึงกล้ามาเล่นสนุกแบบนี้ทำไมไม่กลับมาช่วยพวกเราชาวอเมริกันทั้งที่ฝีมือเล่นกอล์ฟก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่ ชาวอเมริกันดูคิดถึงอดีตประธานาธิบดีคนนี้ จนแม้แต่ตีกอล์ฟไม่ลงหลุมก็เป็นประเด็นให้หยอกล้อได้แล้ว แต่นายโอบามาดูไม่จำกัดตัวเองกับแค่ไม้กอล์ฟเขายังไปลองเล่นกีฬาทางน้ำอีกด้วย โดยฝึกเล่นไคท์เซิร์ฟกับนายริชาร์ดแบรนสัน แข่งกันว่าใครจะอยู่รอดบนกระดานได้นานกว่ากัน สำหรับชาวอเมริกันนั้นหากคิดถึงโอบามามาก ผู้ประกอบการหัวใสในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีนายโอบามามาโอบกอดถึงบ้าน
It's 28 inches fingertip to fingertip and will literally hug you. Of course, you can do the diagonal hug, right? Around the neck and the arm.
นายปีเตอร์คอนเนอร์เล่าว่ารู้สึกสิ้นหวังที่นายโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้ง จึงได้คิดค้นโอบามาฮักส์ตอนนี้กำลังคิดค้นแอปพลิเคชัน ให้คุณสามารถเปลี่ยนรูปตัวเอง แล้วปริ้นออกมาเป็นท่าโอบกอดได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แน่นอนหลายคนคงคิดถึงนายโอบามา แต่ดูจากรูปที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้แล้ว นายโอบามาจะคิดถึงพวกเขาบ้างไหมนะ ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
ดูมีความสุขจริงๆเลยนะคะโอบามาเหมือนคล้ายๆว่าหลุดพ้นแล้ว
ค่ะ
คุณพินทุออนสนใจอ้อมกอดโอบามาบ้างไหม
ก็ถ้าสักอันก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าคนสหรัฐหลายคนก็อยากจะได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแตกประเด็นเจาะลึกมาดูเรื่องของรัฐสภาสกอตแลนด์ลงมติคัดค้านแผนของนายกรัฐมนตรีอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปกันค่ะ มาติดตามแตกประเด็นเจาะลึกนะคะช่วงนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่ประเทศอังกฤษค่ะเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับ Brexit นะคะล่าสุดค่ะรัฐสภาของสกอตแลนด์ก็ได้ลงมติท่วมท้นเลยทีเดียวค่ะปฏิเสธแผนการของนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ของอังกฤษที่จะนำประเทศออกจากสหภาพยุโรปค่ะ ผลการลงมติในรัฐสภาของสกอตแลนด์ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์ค่ะเพราะว่าไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายแต่ว่าก็แสดงให้เห็นรอยร้าวนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ Brexit ของสหราชอาณาจักรที่ประกอบไปด้วย4ชาติค่ะ ในการลงประชามติ Brexit เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะผลคะแนนที่ออกมาพบว่าอังกฤษและก็เวลส์นั้นลงมติออกจากสหภาพยุโรปค่ะในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ในสกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะคะเลือกที่จะให้อังกฤษอยู่ต่อค่ะ นายกรัฐมนตรีของสกอตแลนด์นิโคลาสเตอร์เจียนนะคะก็ย้ำว่าผลประโยชน์ของชาวสกอตแลนด์จะต้องมีการนำมาพิจารณาด้วยในการเจรจา Brexit ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้ค่ะแล้วก็สกอตแลนด์นั้นจะต้องมีสิทธิ์ในการจัดทำประชามติแยกประเทศออกจากสหราชอาณาจักรอีกครั้งนะคะถ้าเกิดว่าการเจรจานั้นไม่เป็นไปตามความต้องการ ญัตติที่ว่านี้ก็เสนอโดยรัฐบาลของสกอตแลนด์ค่ะได้รับเสียงสนับสนุน 90 ต่อ 34 เสียงเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยนะคะมาจากสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมของนางเทเรซาเมย์นั่นก็คือ 34 เสียงที่เห็นด้วยกับการออกจากสหภาพยุโรปนี่เองค่ะ มาดูผลสำรวจล่าสุดของ BMG Poll กันบ้างนะคะพบว่าคะแนนสนับสนุนให้สกอตแลนด์แยกเป็นเอกราชจากอังกฤษเพิ่มขึ้นหลังนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ยืนยันเจตนารมณ์ที่จะนำอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปค่ะ โพลเขาก็ตั้งคำถามไว้นะคะบอกว่า should Scotland be an independent country ก็คือสกอตแลนด์ควรจะเป็นรัฐเอกราชหรือไม่ค่ะปรากฏว่าคนสกอตแลนด์ 43% ตอบว่าควรนะคะในขณะที่อีก 45% บอกว่าไม่ควรถือว่าห่างกันนิดเดียวเองค่ะส่วนที่เหลือนั้นยังไม่ตัดสินใจ ขณะที่ตอนมีการลงประชามติขอแยกตัวเป็นเอกราชจากอังกฤษเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะในปี 2014 ตอนนั้นชาวสกอตแลนด์ 55% คัดค้านการแยกตัวแต่ว่า 20 เดือนต่อมามีเรื่องของการลงประชามติ Brexit นะคะชาวสกอตแลนด์ 62% ลงมติให้อังกฤษอยู่กับสหภาพยุโรปต่อค่ะ นายกรัฐมนตรีของสกอตแลนด์ก็บอกนะคะว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะจัดการลงประชามติขอแยกตัวออกจากอังกฤษอีกครั้งนะคะคาดว่าเร็วที่สุดน่าจะเป็นปี 2018 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูผลการเจรจาของนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะว่าเงื่อนไขต่างๆที่ออกจากสหภาพยุโรปจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดออกมาไม่ค่อยดีกับสกอตแลนด์เท่าไหร่นั้นก็มีแนวโน้มที่สกอตแลนด์จะจัดทำประชามติขอเป็นเอกราชจากอังกฤษค่ะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะเรามาดูความคืบหน้าในฝั่งรัฐสภาของอังกฤษกันบ้างค่ะตอนนี้สภาล่างของอังกฤษก็กำลังถกร่างกฎหมายสหภาพยุโรปนะคะในขั้นตอนสุดท้ายค่ะเพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์นั้นสามารถประกาศใช้มาตราที่ 50 ของสนธิสัญญาลิสบอนได้ค่ะ
This House has spoken,
ทั้งนี้คาดว่าการ พิจารณาร่างกฎหมายใน
and now is not the time to obstruct the democratically expressed wishes of the British people.
สภาล่างนะคะวันนี้ก็เป็นวัน ที่ 3 แล้วค่ะแล้วก็จะสิ้นสุดลงในช่วงดึกของคืนนี้ตามเวลาไทยหลังจากนั้นบรรดาสสอังกฤษก็จะต้องลงมตินะคะเพื่อรับร่างแล้วก็ส่งต่อให้สภาสูงพิจารณาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ค่ะ สำหรับร่างกฎหมายสหภาพยุโรปนี้นะคะถ้าเกิดผ่านทั้งสองสภาจะเปิดทางให้นางเทเรซาเมย์สามารถเริ่มต้นกระบวนการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปได้และจากการพิจารณาในสภา2วันที่ผ่านมาสภาล่างก็ยังไม่ได้ปรับแก้ส่วนใดของกฎหมายเลยค่ะ ทั้งนี้แกนนำพรรคฝ่ายค้านอย่างเจเรมี่คอร์บายนะคะจากพรรคแรงงานก็สั่งให้บรรดาสสของพรรคแรงงานนั้นสนับสนุนร่างกฎหมายนี้แม้ว่าจะยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับ Brexit ก็ตามค่ะเพราะว่าเชื่อว่าจะไม่เป็นไปตามวิถีของประชาธิปไตยถ้าเกิดว่าสสนั้นละเลยเสียงของประชาชนที่ออกมาลงประชามติเมื่อปีที่แล้วค่ะ พูดถึงเรื่องของสกอตแลนด์นะคะที่เคยทำประชามติขอแยกออกจากประเทศอังกฤษไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อเพื่อรอดูการเจรจาว่าอังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรปอย่างไรค่ะถ้าเกิดไปดูย้อนที่ผ่านมานะคะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สกอตแลนด์ที่เดียวค่ะที่มีแนวคิดว่าอยากจะขอแยกตัวออกจากประเทศอังกฤษนะคะยังมีพื้นที่อื่นๆในประเทศของยุโรปด้วยนะคะที่มีสถานการณ์อย่างนี้เช่นเดียวกันวันนี้เรารวบรวมมาให้ดูในวิดีโอกราฟิกกันค่ะ
Made up of nation states, but not all nations have their own state.
ยุโรปเป็นทวีปที่มีหลายประเทศแต่ไม่ใช่ ทุกชาติที่จะเป็นรัฐ อิสระของ
This often inspires political movements seeking independence.
ตนเอง ด้วย เหตุผลนี้จึงเป็นแรงผลักดันให้หลายประเทศเกิดการเคลื่อนไหวทาง
Rejected independence from the United Kingdom in September 2014,
การเมืองเพื่อ เรียกร้องอิสรภาพ สกอตแลนด์จัดการลงประชามติเพื่อแยกตัวออกจากสห
with 55% of the population voting against it.
ราชอาณาจักรในเดือนกันยายนปี
However, another referendum could be held within the next decade.
2014 แต่ท้ายสุดประชากรกว่า
In Spain, Catalonia, the country's wealthiest region,
55% ลงมติคัดค้าน เอกราช อย่างไรก็ตามการลงประชามติอาจเกิด
has long campaigned for full independence from Madrid.
ขึ้นอีกในอนาคต
In September 2015, the separatists secured a parliamentary majority in the regional assembly.
ในสเปน คาตาโลเนียถือเป็นแคว้นที่ร่ำรวยที่สุดของ ประเทศ และพวกเขาเรียกร้องขอแยก ตัวออกเป็น
The Basque Country, which has its own distinct language and culture, also wants greater autonomy.
เอกราช มาเป็นระยะเวลานาน แล้ว ซึ่งในเดือนกันยายนปี 2015 กลุ่ม เคลื่อนไหวแยกดินแดน
In Italy, the right-wing Northern League was founded in 1991.
ชนะการเลือก ตั้ง ได้ครองเสียงข้างมากในรัฐสภาท้องถิ่นด้วย
The anti-EU movement wants independence for Padania,
เช่นเดียวกับบา สซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสเปนก็เป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์
which includes the wealthy Lombardy and Veneto regions.
และภาษาที่แตกต่างกันไป ชาวบาสก็เรียกร้อง
Corsica has a special status, giving it a degree of autonomy from France,
อิสรภาพในการปกครอง ตนเองมากขึ้นเช่น กัน
but that's still not enough for nationalists, who won regional elections in December 2015.
ใน อิตาลีก็มีกลุ่ม Northern League ซึ่งก่อตั้งในปี 1991 เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหว
In Belgium, Flemish nationalists feel that their well-off region subsidizes French-speaking Wallonia.
ต่อต้านสหภาพ ยุโรป พวกเขา ต้องการอิสรภาพในการปกครองตนเองของปาดีนาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลี
They want to change Belgium's status from a federal state to a confederation.
ครอบคลุมพื้นที่ลอมบาร์ดีและวินิโต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ร่ำรวย
The discovery of
Oil and natural gas reserves has fueled nationalism in the Faroe Islands.
คอร์ซิกาหนึ่งใน 26 แคว้นของฝรั่งเศสซึ่งมีสิทธิในการปกครองตนเองมากระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากพอ
Comprising 18 islands, the Faroes are an autonomous region of Denmark.
สำหรับกลุ่มชาตินิยมที่ชนะการเลือกตั้งท้องถิ่นมาเมื่อปี
Independence remains a sensitive political issue across parts of Europe,
2015 พวกเขาต้องการ เอกราชจากฝรั่งเศสเช่นกัน
but for now no EU territory has been recognized as a status, giving it a degree of autonomy from France,
ส่วนในเบลเยียม กลุ่มชาตินิยมเฟลมิชรู้สึกว่าแคว้นของพวก เขาที่มีรายได้ดี ต้องอุดหนุนจุนเจือ ฝั่งวาโลเนีย
but that's still not enough for nationalists, who won regional elections in December 2015.
ที่พูดภาษา ฝรั่งเศส พวกเขาจึงเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนสถานะของเบลเยียมจากสหพันธรัฐเป็นสมาพันธรัฐ
In Belgium, Flemish nationalists feel that their well-off region subsidizes French-speaking Wallonia.
แฟโร หมู่เกาะในทวีปยุโรปซึ่งมีจำนวน 18 เกาะตั้งอยู่ ทางตอนเหนือของมหาสมุทร
They want to change Belgium's status from a federal state to a confederation.
แอตแลนติกเป็นเขตปกครองตนเองของเดนมาร์ก การค้นพบทรัพยากรเช่น
The discovery of oil and natural gas reserves has fueled nationalism in the Faroe Islands.
น้ำมันและก๊าซ ธรรมชาติจำนวน มากทำให้กลุ่มชาตินิยมเริ่มออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน
Comprising 18 islands, the Faroes are an autonomous region of Denmark.
เอกราช ยังคงเป็นประเด็นหลัก ที่สำคัญทางการเมืองทั่วยุโรป แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีดิน แดนไหนที่แยกตัว
Independence remains a sensitive political issue across parts of Europe,
ได้สำเร็จจน เป็นรัฐเอกราช
but for now no EU territory has been recognized as a sovereign state.
ทีมข่าวต่าง ประเทศ Spring News รายงาน
จากดินแดนแล้วก็ประเทศที่ดูทั้งหมดมานี้นะคะ จะมีอยู่ไม่กี่จุดค่ะที่ตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูคุกรุ่นแล้วก็มีกระแสที่พูดถึงมากนั่นก็คือสกอตแลนด์ของสหราชอาณาจักรนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือคาตาโลเนียของสเปนค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะจะแยกได้หรือไม่ได้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องรอแล้วก็ดูกันยาวๆมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถแยกตัวเป็นเอกราชได้ค่ะทั้งหมดก็คือแตกประเด็นเจาะลึกในค่ำคืนนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตามอาเซียน Exclusive ค่ะ
ค่ะช่วงนี้อาเซียน Exclusive นะคะข่าวแรกไปกันที่ฟิลิปปินส์กันก่อนค่ะ นอกจากความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะของประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้เรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะดูเตอร์เต้ได้ประกาศค่ะว่าจะลงโทษรุนแรงกับตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตด้วยนะคะ โดยขู่ว่าจะส่งไปปฏิบัติงานในภาคใต้ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง หรือไม่ก็จะให้ออกจากงานค่ะ มาตรการกวาดล้างยาเสพติดของนายดูเตอร์เต้นะคะกำลังถูก องค์กรระหว่างประเทศตั้ง
Sandy local government officials going house to house.
ข้อสงสัย เนื่องจากว่ามีรายงานการเสียชีวิตของผู้ ต้องหาหลายพันรายโดย
Call like this,
ไม่มีสาเหตุ
police lead suspects back to town hall.
หรือว่าไม่มีหลักฐานรับรอง และ ที่ผ่านมานะคะผู้นำฟิลิปปินส์
Here, urine bags, fingerprints, and mugshots
ได้ปกป้องการทำงานของตำรวจมา โดยตลอด
looking a lot like procedures for an arrest.
แต่ความเชื่อมั่นต่อตำรวจนั้นกลับสั่นคลอน
Until
สืบเนื่องจาก กรณีที่นักธุรกิจชาวเกาหลีใต้ถูกสังหาร
arrivals are
ระหว่างการควบคุมตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ได้สั่งปราบปรามตำรวจที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบ และสั่งห้ามตำรวจร่วมปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดด้วย ล่าสุดนะคะเขาประณามด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ 400 นายที่อยู่
Tumira kayo doon ng mga 2 taon.
ระหว่างการถูก สอบสวนค่ะ ว่ามีส่วน เกี่ยวข้องในคดีคอร์รัปชันหรือไม่
Doon kayo mamatay.
นอกจากการ ข่มขู่จะย้าย
Sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito.
ตำรวจที่ทำผิด ไปทำงานนะ คะที่บาซิลันในมินดาเนาสัก2 ปี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในพื้นที่นะคะที่เต็มไปด้วยภัยจากกลุ่มก่อการร้าย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารอดชีวิตกลับมาได้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถรอด
Leche sa akin, hintayin ninyo kung matapos ako sa presidente ko.
ชีวิตกลับมาได้ ก็ บอกให้ตำรวจท้องถิ่นไม่ต้องนำ ร่างกลับมา
Barilan tayo.
แต่ให้ฝังที่นั่นไปด้วยเลยค่ะ
Kala siguro ninyo na
นอกจากนี้นะคะเขายังท้าทายให้บรรดาตำรวจที่โกรธ
leche kayo, papatulan ko talaga kayo.
แค้น สามารถนำปืนมายิงเขาได้ หลังจากหมดวาระประธานาธิบดี แต่เขา ก็ให้คำมั่นนะคะจะสังหารตัวผู้กระทำผิดที่หนีคดีทุกคน
Tatay ko yung na-dismiss, yun ang mga sindikato kasi may alam kayo.
ต่อหน้าชาวฟิลิปปินส์อีกด้วย โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและ ไปเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติด
Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa
ค่ะ โดยนับตั้งแต่เริ่มใช้มาตรการกวาดล้างยาเสพติดเมื่อ 7 เดือนก่อน มียอดผู้เสียชีวิตปัจจุบันนะคะพุ่งสูงถึง 7,700 ราย และอีก 2,500 รายค่ะอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน อย่างไรก็ตามนะคะ กลุ่มนักสิทธิมนุษยชนต่างตั้งข้อสงสัย ว่าเหยื่อจำนวนมากที่เสียชีวิตนั้นอาจถูกสังหารโดยคู่ขัดแย้ง ที่มีตำรวจคอยหนุนหลังให้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้นายดูเตอร์เต้ได้มอบให้ฝ่ายทหารเข้ามาทำคดีแทนกองปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติฟิลิปปินส์รวมทั้งดำเนินการสอบสวนนะคะในกรณีที่นักธุรกิจชาวเกาหลีใต้ถูกสังหารในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย โดยทนายของเหยื่อเชื่อนะคะว่าการเสียชีวิตในครั้งนี้เป็นการฆาตกรรมเพื่อเรียกค่าไถ่ค่ะ พูดถึงอุตสาหกรรมการพนันนะคะ หลายๆคนต้องนึกถึงประเทศกัมพูชา แต่ว่าตอนนี้อุตสาหกรรมการพนันของกัมพูชาดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ หลังจากที่รัฐบาลเวียดนามเดินเครื่องอนุมัติเปิดเสรีการพนันในเกมกีฬาขึ้นค่ะ อุตสาหกรรมการพนันของกัมพูชากำลังเผชิญกับคู่แข่งนะคะ หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐบาลเวียดนามได้ลงออกกฎหมาย เปิดเสรีการพนันในเกมกีฬาสากล อย่างเช่นฟุตบอลและการแข่งม้า ให้แก่ประชาชนที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปตั้งแต่เดือนมีนาคม เพื่อดึงเม็ดเงินมหาศาลที่ไหลลงตลาดมืดให้กลับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนะคะก็เป็นการผ่อนคลายกฎหมายห้ามเล่นการพนันของเวียดนาม ที่บังคับใช้กันมาอย่างยาวนาน โดยจากนี้ไปรัฐบาลจะอนุญาตให้ประชาชนสามารถเล่นการพนันได้ในพื้นที่ที่รัฐบาลจัดให้ ซึ่งก็เป็นโครงการนำร่องอยู่ทางตอนเหนือและก็ตอนใต้ของประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะประกาศล่าสุดยังระบุว่าประชาชนสามารถเล่นพนันได้ เฉพาะในการแข่งขันกีฬาสากลที่รับรองโดยฟีฟ่าเท่านั้น และสามารถวางเงินพนันได้ไม่เกิน 45 เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยค่ะประมาณ 1,600 บาทต่อเกม ด้านรองอธิบดีกรมอุตสาหกรรมการเงินกระทรวงเศรษฐกิจของกัมพูชา ให้ความเห็นในประเด็นนี้นะคะ บอกว่ากฎหมายใหม่นี้ทำให้เม็ดเงินจากชาวเวียดนามที่ข้ามพรมแดนมาเล่นการพนันตามเมืองชายแดนของกัมพูชาลดลงอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นของกัมพูชาอีกด้วย เขาระบุนะคะว่าผลกระทบจะยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้น หากรัฐบาลเวียดนามเดินหน้าผ่อนคลายกฎหมายการพนันออนไลน์ด้วย เนื่องจากว่าการพนันออนไลน์ในกัมพูชานั้นได้รับความนิยมจากลูกค้าชาวเวียดนามเป็นอย่างมากค่ะ ด้านผู้อำนวยการทั่วไปจากบริษัทกฎหมายดวนมาริสเวียดนาม แสดงความเห็นนะคะว่าในช่วงแรกอุตสาหกรรมการพนันของเวียดนามจะไม่เติบโตตามคาด เพราะขาดการแข่งขัน เขาระบุว่ารัฐบาลเวียดนามยังอนุญาตให้ผู้ประกอบการเพียงเจ้าเดียว สามารถเริ่มดำเนินการได้ในวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ และจำกัดเกมการแข่งขันสากลแค่ไม่กี่รายการ รวมถึงมีการจำกัดวงเงินและรูปแบบการเล่นด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ กฎหมายนี้ยังเปิดทางให้เฉพาะนักลงทุนที่มีเม็ดเงินในมือไม่ต่ำกว่า 459 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 16,000 ล้านบาทเท่านั้น จึงจะสามารถลงทุนในโครงการนำร่อง 5 ปีได้ค่ะ ปิดท้ายที่อินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้เป็นอันดับที่ 2 ของโลกแล้วนะคะ ของประเทศที่มีการทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำให้บรรดาผู้ประกอบการในประเทศ หาทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จากรายงานของคุณเกตกริยาแก้วแสนเมืองค่ะ
จากปัญหาขยะถุงพลาสติกและบรรจุภัณฑ์อาหารจำนวนมากที่ถูกทิ้งกระจัดกระจายบนชายหาดของเกาะบาหลีไปจนถึงตามท้องถนนทั่วประเทศจนทำให้ระบบการระบายน้ำอุดตัน ทำให้ตอนนี้อินโดนีเซียกำลังเผชิญกับวิกฤตขยะพลาสติกอันเป็นผลมาจากเศรษฐกิจของประเทศที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เควิน คูมาลาผู้ประกอบการบนเกาะบาหลีรายหนึ่งซึ่งเบื่อหน่ายกับขยะที่เกลื่อนและกระจัดกระจายไปทั่วเกาะเขาจึงได้พยายามหาทางแก้ไขโดยหาทางเลือกใหม่ในการผลิตถุงพลาสติกที่แตกต่างจากปัจจุบัน อาวานีอีโคบริษัทของเขาผลิตสินค้าต่างๆรวมไปถึงกระเป๋าจากมันสำปะหลังภาชนะบรรจุอาหารที่ทำจากอ้อยและหลอดดูดน้ำที่ทำจากแป้งข้าวโพด เควินบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วและไม่ทิ้งสารพิษตกค้างใดๆแม้จะมีต้นทุนในการผลิตที่สูงแต่เขาก็มองว่าพลาสติกที่ย่อยสลายได้เหล่านี้อย่างน้อยก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล
Our bags are so eco-friendly that it has passed oral toxicity tests, in which it is totally harmless for animals to consume it. So me drinking it is just to show you that this is so harmless and it gives you hope for these sea animals.
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียเผชิญกับปัญหาขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งลงในแม่น้ำและมหาสมุทรเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ระบบน้ำทั่วเมืองอุดตัน และนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจเกิดภาวะน้ำท่วม ปัญหาขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งกระจัดกระจายตามชายหาดและท้องทะเล มีอย่างแพร่หลายตามหมู่เกาะกว่า 17,000 เกาะในอินโดนีเซีย ด้านองค์กร Ocean Conservancy ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นองค์กรด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติของท้องทะเล ระบุว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกปริมาณมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก รองจากประเทศจีนเท่านั้น แม้โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติเคยมีความกังวลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลาสติกย่อยสลายได้ และเคยจัดทำบทสรุปว่าพลาสติกย่อยสลายได้นั้นมีราคาแพงกว่า และดูเหมือนอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาการลดการทิ้งขยะในทะเลได้มากนัก แต่ธุรกิจพลาสติกย่อยสลายได้ของเควินคูมาลานั้นเหมือนมาถูกเวลาในช่วงที่อินโดนีเซียพยายามหาทางแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ธุรกิจนี้ของเขาเริ่มไปได้ดี ซึ่งผู้ซื้อก็คือห้างร้านและโรงแรมต่างๆ ส่วนใหญ่อยู่ในเกาะบาหลี และเริ่มมีร้านค้าต่างๆทั่วอินโดนีเซียซื้อไปใช้แล้วเช่นกัน เกตปรียาแก้วแสนเมือง ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
วันนี้ก่อนจะจากลากันไปนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะ เข้าไปได้ที่ www.facebook.com/springnewssuperprimetime นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังด้วยนะคะแล้วก็คอลัมน์ต่างๆของรายการ International Newsroom ค่ะก็จะมีการอัปเดตทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดรายการของ International Newsroom แล้วนะคะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ